เราไม่ค่อยแบบได้แบบหวานอะไรกันขนาดว่าอุ๊ยบอกรักกันทุกวันหรือว่ากอดกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีสิ่งที่เขาพูดออกมาเวลาที่เขาหวังดีเนี่ยก็จะเป็นคำที่แบบเราก็จะไม่เข้าใจว่าทำไม แม่แบบต้องคอยบ่นทำไมต้องว่าเขารักเราแล้วเขาก็อยากให้เราเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปคิดวันหนึ่งเราก็จะรู้เองว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันมีคุณค่าแล้วก็มันควรจะทำยังไงเพื่อให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดกับเรา สวัสดีค่ะ
กว่าจะนึกขึ้นได้ว่านานที่เรานั้นได้พบได้เจอ เพิ่งจะรู้ว่าฉันมีเธอมานานขนาดนี้ แต่เมื่อลองมานึกย้อนไป วันที่ร้ายหรือวันที่ดี ก็หันไปเจอเธออยู่ข้างๆเรื่อยมา ก็แค่คนพื้นๆคนหนึ่ง ที่ไม่ซึ้งไม่เห็นสำคัญ ไม่เคยนึกวันนี้จะมีรางวัลจากฟากฟ้า อยากจะมีคำพูดดีๆที่จะใช้พูดแทนสายตา ว่ารักยิ่งกว่ามันมากยิ่งกว่ามากมายเพราะมีเธอชีวิตนี้จึงเดินมาไกลยิ่งกว่าความฝันเพราะมีเธอชีวิตฉันจึงเจอเส้นทางที่มีแสงไฟ เป็นของขวัญที่สวยที่สุด และมีค่าที่สุดสำหรับหนึ่งลมหายใจ สัญญาว่าจะไม่ทิ้งไป สัญญาจะวางหัวใจบนมือของเธอ ทุกวันที่ผ่านพ้นไป ทุกเพลงข้างในหัวใจเป็นเพลง ของเธอ ขอบคุณค่ะ ตอนแรกก็กะจะไม่ร้องนะคะ พอขึ้นมามันความรู้สึกมันเปลี่ยนไปนะคะรู้สึกว่า ปกติแล้วก็คงจะคล้ายๆกับทุกคนนะคะที่เราสองคนก็จะไม่ค่อยได้บอกรักกันแล้วก็น้องๆพี่ๆหลายๆคนก็คงจะเป็นเหมือนฝ้ายนะคะที่ไม่กล้าที่จะเข้าไปบอกรักคุณแม่นะคะอย่างวันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ขึ้นมาอยู่บนเวทีกับคุณแม่นะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากจะบอกว่าเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่มีเนื้อหาดีมาก อยากจะให้ลูกๆทุกๆคนนะคะอย่าคิดว่า คนอื่นสำคัญกับชีวิตของเรา คนที่สำคัญมากที่สุดกับเราคือคนที่ให้กำเนิดกับเรามานะคะแล้วก็ให้ชีวิตให้อนาคตกับเราเพราะฉะนั้นรักคุณพ่อคุณแม่แล้วก็รักครอบครัวให้มากๆนะคะเพราะว่าไม่มีใครรักเราเท่ากับคนในครอบครัวของเราอีกแล้วค่ะ ก็ขอให้คุณแม่ทุกๆคนมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆรักแม่มากๆนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะพบกับศิลปินท่านต่อไปนะคะขอเสียงให้พลอยค่ะ